สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของอาฟอร์ดปทุมอยู่ค่ะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามจะทุกใจทุกไรอาก็นะสามารถกดติดตามมาได้เลยที่ช่อง YouTube ของอาฟอร์ดปทุมนะคะวันนี้อาก็อยู่ที่ศูนย์ฟอร์ดออโต้แกลลี่ปทุมธานีว่าใส่น้องไอซ์มาอยู่ที่นี่ไม่อยู่บ้านเราอยู่ที่ไหนก็ได้พี่อาก็ได้พี่เลยนะทั้งหมดชุดแต่งเดี๋ยวอาจะพามาเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่น Ford Ranger นะคะเป็นตัว new ตัวใหม่ล่าสุดเลยในรุ่น Wildtrak นะคะตัวสีนี่เป็นสีพิเศษนะคะคือสีส้มตัวราคาค่ายของเขานะคะจะอยู่ที่1,42,000 บาทนะคะแต่ถ้าไม่ใช่สีส้มเป็นสีดำสีเทาดำสีบรอนเงินราคาจะอยู่ที่132,000 บาทค่ะชุดแต่งทั้งหมดนี่แต่งให้ลูกค้าฟรีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยว่าชุดแต่งรอบคันนี้ที่น้องอาแต่งให้ฟรีๆนี่แต่งอะไรให้ผีมั่งนะคะ เดี๋ยวอาพามาแล่ตัวชุดแต่งตัวข้างหน้ากันก่อนเลยนะตัวข้างหน้าตัวนี้อาก็แปลงหน้านะแปลงหน้าตัวนี้เป็นชุดหน้า F-150 spider ให้กับลูกค้านะคะ ตัวแผงหน้าตัวเดิมที่มันติดมากับรถอาก็ทอดคืนไปนะคะเดี๋ยวเราไปแลกกันแค่นะว่า แต่งอะไรกับลูกค้ามั่งนะคะ นี่นะคะตัวแผงหน้าตัวนี้อาเปลี่ยนได้หมดเลยนะ มันจะมาพร้อมกับไฟตัว C ไฟตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวัน แล้วก็ตัวกระจัง FORD Ford อันนี้ก็ทำเป็นสีส้มเลยเป็นสีเดียวกับตัวรถให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ มีไฟ LED นะคะให้ทั้งหมด3ดวงกันตรงนี้ค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าค่ะที่เป็นสีดำด้านนะคะ ในรุ่นตัว Ford Ranger Wildtrak ของเรานะคะตัวนี้จะมีตัว เซ็นเซอร์ทางด้านหน้าให้4จุดนะคะว่าอยู่ตรงไหนน้องอาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะพี่ นี่นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์หน้าค่ะ นี่นะคะจุดที่2ค่ะ3แล้วก็ทางอีกทางด้านข้างนู้นนะคะจะเป็นตัวที่4ตัวนี้ไฟจะเป็นไฟ daylight นะคะเป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้ไปก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าค่ะที่เป็นสีดำด้าน ในส่วนของตัวนี้จะเรียกสกู๊ปหน้านะคะสกู๊ปหน้าฝ้ากระโปรงอันนี้เป็นสกู๊ปหน้าตัวใหญ่เลย อันนี้อาก็ทำสีส้มนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยให้กับลูกค้าไปแล้วก็ ตัดโดยสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมามัดแตงตัวสีส้มนะคะ ในการติดตั้งของเรานะตัวนี้เราติดตั้งโดยการใช้กาว 3M นะคะแล้วก็ยิงซิลิโคนทับ เดี๋ยวมาเรียกกล้องซุ้มล้อนะคะในส่วนของด้านข้างซุ้มล้อหรือว่าโป้งข้างเนี่ยนะคะตัวนี้มีขนาด6นิ้วนะคะมีมุดตัวนี้ก็เป็นมุดลอกนะคะไม่ได้จอรถนะ ตัวโป่งข้างหรือว่าตัวซุ้มล้อตัวนี้มันติดมากับชุดหน้า F-150 spider เลยนะคะ เดี๋ยวพามาเลยแม็กยาง แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ18นะคะ ลายแม็กก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะว่าอยากได้แบบไหนเนี่ยน้องไอพี่อยากได้ลายนี้เป็นหรือก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลย ตัวยางนะตัวนี้อาติดของยางเฮนคุกนะเป็นยางเฮนคุก AT2 นะ ตัวขนาดของยางก็จะอยู่ที่265นะคะทับ60 18แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ18นะคะ ทางด้านข้างนะคะตัวนี้สติกเกอร์อันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะมันมาจากโรงงานเลยค่ะ มาพอมันได้ข้างค่ะตัวนี้มาจากโรงงานทั้งหมด ที่อาติดเพิ่มเติมก็จะมีนี่ค่ะตัวขอบแกม นี่ขอบแกมโลโก้ของมาเลนเจอร์ตรงนี้นะตัวนี้อาติดให้เป็นสีดำด้านค่ะปกติเดิมๆที่มาจากโรงงานมันจะเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวครอบจอกมองข้าง อันนี้อาก็ครอบไปเป็นสีดำด้านเดิมๆที่มันมาจากโรงงานมันก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคันนี้ก็ติดฟิล์มของอเมริกันออโต้ฟิล์มหรือว่า พี่ๆน้องๆลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็น 3M หรือว่าลามิน่าก็จัดให้ได้นะ คันนี้ติดบานหน้าอยู่ที่ 60% รอบคันอยู่ที่ 80% ความหน้าบางขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่อาติดเพิ่มนะตอนนี้ก็จะเป็นตัวคิวกันซาดค่ะติดให้ทั้ง4บานเลย แล้วก็ใส่ตัวเบามือจับกันรอยไปให้ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ก็ป้องกันตัวรอยขีดข่วนแล้วเนาะ ในส่วนของตัวราวหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานเลยค่ะ ใช้งานได้จริงทนนะเดี๋ยวอาขึ้นไปโอ้ในแหละ นี่อาขึ้นอย่างนี้นะ ขึ้นบันไดอันนี้อาขึ้นบันไดนะอันนี้อาวน เลยใช้งานได้จริงค่ะ เดี๋ยวอาจะพาไปแดดทางข้างหลัง ที่อาติดเพื่อไม่ลูกค้าไปนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรอบฝาถังน้ำมันที่เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวนี้เป็น sport bar นะ sport bar ตัวใหม่ในรุ่น Wildtrak ปี 2021 จะเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับคาดตัวขาดสีส้มนี้นะตัวขาดสีส้มนี้แต่ว่าใครไม่อยากได้ก็แกะออกได้นะมันเป็นเหมือนสติกเกอร์ค่ะเนี่ยอยู่แค่นี้เองสามารถที่จะแกะออกได้ค่ะ แต่ถ้ารถสีส้มขาดส้มมันก็สวยนะคะ แต่ถ้ารถสีขาวสีดำสีเทาดำสีบนเงินถ้า ลูกค้าไม่อยากได้หรือว่าพี่ไม่อยากได้เลยเนี่ยก็แกะออกให้ได้นะ ในส่วนของตัว liner ตัวนี้มาจากโรงงานเลยมาแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์ดของเราจะมีตัวนี้นะคะที่สามารถเสียบไฟบ้านได้นะคะ นี่ อาเตะให้เลยนะ นี่ค่ะ สำหรับไว้เสียบได้นะคะเสียบไฟบ้านได้เปิดเสียบไฟเปิดได้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะพามาแลในส่วนของข้างล่างต่อ ตัวนี้ก็ติดเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไป พร้อมกับตัวเบามือจับแบบปลายดาบนะคะตัวนี้นะเบามือจับแบบปลายดาบ ฝาท้ายของเราสามารถล็อกได้นะคะเพื่อว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยลูกค้าหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ออกรถไปแล้วอยากใส่ตัว roller lift ที่มันปิดได้เราสามารถที่จะ ล็อกฝาท้ายเราได้เลยค่ะ ในรุ่น Ford Ranger Wildtrak ของเราทุกตัวนะคะตัวนี้จะมีเลยจะมีกล้องถอยหลังค่ะที่ฝังอยู่ในสัญลักษณ์ตัวโลโก้ Ford นะคะทางด้านหลังฝาท้ายเลย มีกล้องถอยหลังให้ค่ะ มีกล้องถอยหลังไม่พอมาพร้อมกับตัวนี้เลยเซ็นเซอร์อีก4จุดนี่พี่ ตรงนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดทางด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป็นตัวชุดกันชนหลังตัวเดิมที่ติดมาจากโรงงานเลยนะ ในตัวไม่ของตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak ตัวปี2021มันจะเป็นสีดำเงามากค่ะแต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีกาไฟเนาะของอาจะเป็นสีกาไฟของอาเป็นตัวเก่า ตัวนี้ที่อาติดเพิ่มให้ลูกค้าก็จะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพนะบันทึกหน้าบันทึกหลัง นี่อาติดไว้ให้กันค่ะ ในส่วนของยางอะไรนะตัวนี้จะติดมาจากโรงงานค่ะ แม็กก็ขอบ18นะ นี่นะคะ อาก็ได้ทำการบนกันสนิมให้กับลูกค้าไป1ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจะพามาเลยฝาท้าย ในรุ่น Wildtrak ของเราทุกรุ่นนะคะฝาท้ายของเรา เบามาก เรามีตัวช่วยผ่อนแรง เดี๋ยวอาจะเปิดและปิดให้แล่โดยมือเดียวนะเนี่ยเปิดก่อน มือเดียวนะอีกมือนึงอาถือโทรศัพท์อยู่ เนี่ยค่ะ อ่ะมาแลกกันอ่ะปิดให้แล่ นี่นะมือคนเดียวนะไม่มีใครช่วยนะไม่มีใครอยู่ อ่ะปิดได้แหละนี่นะคะ เห็นไหม แล้วนิ้วเดียวสองนิ้วก็ได้นี่ พอเรามีตัวช่วยผ่อนแรง ปีผู้หญิงที่บ้านหรือว่าน้องๆลูกๆหลานๆก็เปิดได้มันเบามาก แต่ว่าจะพาไปเลยในส่วนภายในรถนะ กุญแจจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ภายในจะเป็นแบบปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปเลยข้างใน ตัวนี้เราสามารถที่จะล็อกตรงนี้ได้เลย นี่เราล็อกแล้วนะ ตรงนี้ค่ะ ดูได้ปื้อว่าล็อกแล้วถ้าเราเปิดข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ล็อกที่น้องอาไม่จ่ายนะคะ พอเราล็อกปุ๊บเราต้องมาเช็คกับประตูหลัง โอเค ล็อกแล้วเห็นไหมเราจะเช็คกับประตูหน้าไม่ได้สมมติกุญแจไม่ได้ถืออยู่ใส่เปล่าไว้ก่อน นี่อาใส่ปลาไว้นะ ไหนดิอาซอดเข้าไปแบบนี้ นี่ปลดล็อกเปิดได้เลยเห็นไหม เปิดได้ว่าตั้ง4บานนะคะ ไม่ได้ตื้อกุญแจแต่กุญแจอยู่ในเป้านะคะ ถ้าว่าปิดล็อกปืนออกนะเนี่ย ชัดๆเลยตรงนี้ นี่ล็อกแล้ว เช็คเลย ล็อกไม้ล็อกโอเคค่ะ เดี๋ยวมาพาไปเลยตัวภายในรถเนาะ ภายในรถนะคะตัวนี้ก็เป็นตัว Ford Wildtrak ปี 2021 นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรค่ะตัวนี้ให้แรงมาอยู่ที่180 แรงม้านะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะนั่งสีดำเดินตะแคบได้โดยสีส้มแล้วก็มีขาดส้มอยู่นิดนึงนะคะนี่ ตัวนี้นะคะขาดส้มแล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak อยู่ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังเดินได้โดยได้ที่ส้มเหมือนกันค่ะมาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัย ตัวนี้ทางด้านซ้ายนะคะจะบังคับส่วนหน้าจอนะคะปกเครื่องเสียงอะไรแบบนี้ซึ่งทางด้านขวาจะควบคุมทางหน้าจอนี้นะคะ ไฟหน้านะคะแบบออโต้ค่ะเปิดปิดออโต้ได้แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะเราสามารถที่จะตั้งไว้ได้ให้มันปัดเองได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มพับเก็บพับ ปรับระดับนะคะของกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นตัวปรับเก็บกระจกออโต้ค่ะ ตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเรานะคะหน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะที่มีขนาด8 นิ้วตัวนี้เป็นตัว ซิงซ้ำนะคะให้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยได้ ซิงซ่ามันมีต่างอะไรกับตัวซิงไม่หนองอ่ะตัวซิงซ่ามีสามารถเปิด แผนที่ได้พี่เหมือนเรียกยังไงว่า Navigator สามารถที่จะค้นหาได้เลยที่อยู่ของไกลที่อยู่ในเนี้ยเราสามารถที่ใส่บ้านเลขที่ใส่ได้ก็สามารถค้นหาเพื่อนได้เลยค่ะ รองรับได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto ไม่ถึงว่ารองรับได้ทั้ง รุ่นโทรศัพท์รุ่น iPhone รุ่น Samsung หรือว่า Android ทุกรุ่นนะคะที่เป็น Android นะคะเนี่ยรับได้หมดเลย ตัวนี้จะเป็นเกียร์10 speed นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้จะเป็นออโต้นะคะที่อาพามาให้แลและมีระบบป้องกันการลื่นสไลด์ของรถมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำของรถนะคะ ตัวนี้ตัวจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะคะเนี่ยที่อาติดเพิ่มเติมมาที่เป็นกล้องข้างล่างก็จะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพกล้องหน้ากล้องหลังนะคะนี่เลยเป็นตัวบันทึกภาพ แต่นี่ก็ เนี่ยไปตีตัวกระจกมองหลังก่อนเนาะเพราะว่าตัวกระจกหน้าอาเพิ่งติดฟิล์มเนี่ยรอให้ฟิล์มแห้งก็ให้ลูกค้าใหญ่ไปติดตีจกหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจจะพาไปเลยในส่วนของที่เปิดห้องเครื่องนะ ฝากระโปรงหน้าเปิดตรงนี้นะคะนี่ น้องอาแล้วเติมน้ำมันตรงไหนอ่ะอ๋อเติมน้ำมันนี่เลยพี่ ปลดล็อกปุ๊บ ฝาถังน้ำมันมันเปิดให้เลย เด็กปั๊มสามารถที่จะเปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันให้เราเสร็จเลยซึ่งเวลาเรา เด็กปั๊มมันจะปิดให้เราเสร็จแล้วพอเราขับรถออกไปมันจะล็อกพร้อมรถเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปแลตัวห้องเครื่องกัน นี่ในส่วนของฝากระโปรงนะ พี่ต้องเลื่อนตัวสีเหลืองนี้ออกนะถ้าผีไม่เลื่อนผีหยอกหยอกมันพื้นก็ไม่ขึ้นนี่เบาไหมอะเปิดมือเดียวดิใช่ไหม เบาบ่อไรอะพอเรามีโช้คอัพฝากระโปรง ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะฟอร์ดทุกรุ่นเลยตั้งแต่ตัวราคาเริ่มต้นอย่างตัวท็อปสุดมีโช้คอัพฝากระโปรงให้หมดเลย สะดวกสบายเลยนี่ ไม่นักแล้วพี่ไม่ต้องใจเล็กคำอยู่เห็นไหมเรามีโช้คให้เลย มาพร้อมกับตัวนี้นะ จะเป็นตัวแป้งกันความร้อนค่ะ ตัวนี้ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอะพี่แต่ว่าเป็นเทอร์โบนะตัวนี้ จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรให้แรงม้าอยู่ที่180แรงม้านะคะ ทางกว้างทางด้านซ้ายนะตัวนี้ก็จะเป็นพวกของเหลว ทางข้างขวานะตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์นะคะตัวนี้เรารับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนะคะ10 ปี 150,000 โลแต่ว่าถ้าเป็นอะไรทุกอย่างที่มาจากฟอร์ดนะเรารับประกันให้3 ปี100,000 โลค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะเรารับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะแบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แห้งนะพี่ไม่ต้องเติมน้ำกันนะคะอายุการใช้งานประมาณ2 ปี 8 เดือนเนาะ อันนี้ก็ไล่คลิปที่อาบอกไปแล้วว่าอาจ่ายเอง2 ปี 8 เดือนค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะว่าใช้รถมากหรือว่ารถน้อยนะ อาก็ขับขึ้นเหนือลงใต้อยู่เรื่อยๆเนาะ ในส่วนของ บริการอย่างอื่นนะคะเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เรามีการเช็คระยะนะคะครั้งแรกจะอยู่ที่ 15,000 กิโลนะคะ หรือว่า12 เดือนฟอร์ดเราเข้าศูนย์นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปีละครั้งเองค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเข้าปีละครั้งก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทประหยัดค่าใช้จ่ายไว้จัง ไม่รู้ว่าที่ลูกค้าซื้อมากันอื่นๆนั้นเข้าศูนย์ปีนึงกี่หนแต่ว่าของฟอร์ดเราปีหนึ่งหนเดียวค่ะ แถมเรามีฟรีค่าแรงช่างให้กันแล้ว5 ครั้ง ถ้าเป็นลูกค้าเก่าฟอร์ดนะปีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเลยค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีได้4 ครั้งค่ะบริการ SSP นะคะ เดี๋ยวเรามาแลรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันต่อนะคะ พันปื้อกันบ้างค่ะเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้วนะถ้าสนใจพันปื้อก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 หรือว่าถ้าไม่สะดวกที่จะโทรตอนนี้เขาก็มีเล่นไลน์กันเนาะ add ไลน์อาได้เลยตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของอาทักมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการจ่ายเงินดาวน์กับอาได้เลยอาจัดหนักจัดเต็มมาบอกเลยอาแต่งเต็มไม่ตามคลิปแบบนี้เลยหญิงตาคนบ้านเรามานะอาจัดให้หนักเลยค่ะนะวันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวตัว Ford Ranger Wildtrak ที่สมัครเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อากันนะวันนี้อาก็สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ